สวัสดีครับผมคลิปนี้มาแปลกซะหน่อยนะ เป็นแนว DIY นะครับก็คือพื้นฐานพอเพียงเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าการที่เราทำเองได้บนพื้นฐานของความเข้าใจ เราจะสามารถประหยัดเงินในกระเป๋าเราได้นะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพราะว่าผมค้นหาวิดีโอใน YouTube ไม่เจอ เกี่ยวกับการก่ออิฐกับเสาไม้นะครับ เห็นแต่เขาก่อกับเสาปูนกัน พอดีผมมีจุดที่กำลังก่อสร้างเป็นเสาไม้พอดีนะครับ แต่จะมาก่ออิฐติดเสาไม้ให้ดู มันจะทำได้ไหม มันมีวิธีการยังไง ไม่ให้ปูนกับเสาเนี่ยมันแยกจากกัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นวิธีการโดยส่วนตัวนะครับ คลิปนี้อาจจะรวบรัดนิดนึง ขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เสาที่เราจะก่ออิฐใส่เนี่ย เราต้องเอาเปลือกออกให้หมดนะครับ อันนี้เป็นเสาไม้เนื้อแข็งที่ผมทำไว้ในสวนนะครับ ก็ต้องดิ่งลงมาก่อนนะครับ ดิ่งหาระดับ ดิ่งลงมาแล้วก็ดีดเส้น อันนี้ผมดีดเส้นไว้แล้วนะครับ ผมดีดเส้น ผมตีเส้นไว้แล้ว ถ้าเป็นช่างก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ก็ต้องใช้ดิ่งลงมาแบบนี้ในลักษณะนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ก่ออิฐแถวแรกธรรมดาครับ ที่ผมทำเนี่ยจะเป็นการก่อหงายทั้งหมดเลย คือจะก่อหงายสลับกับก่อคว่ำแต่แถวแรกแถว2เนี่ยจะก่อหงาย จุดประสานระหว่างอิฐกับเสาเนี่ยผมจะใช้น็อตกระเบื้องครับ อัดลงไปแบบนี้เลย แต่ก่อนต้องเอาสว่านนำไปก่อนนะ เพราะว่าเสานี้เป็นเสาไม้เนื้อแข็งครับ เอาน็อตกระเบื้องอัดลงไปแล้วใช้ค้อนตบลงนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ก่อไปธรรมดาครับ อย่างที่2ที่ผมใช้ก็คือ ผมจะใช้สว่านนำไปก่อนครับ จุดที่ติดกับเสานะ อันนี้เน้นจุดที่ติดกับเสา ผมจะใช้สว่านนำไปก่อน แล้วก็เอาเหล็ก2หุนครับทำปลายให้แหลมนิดนึง สว่านนำเนี่ยต้องเล็กกว่าเหล็ก2หุนนิดนึงนะครับ ก็ตอกลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็กดมันลงมานิดนึงด้วยค้อนนะครับ จากนั้นก็ก่อไปตามปกติ ทั้งหมดนี้จะเป็นการก่อหงายนะครับ ซึ่งในแต่ละจุดที่เป็นจุดประสานเนี่ยก็จะกรอกปูนลงไป แล้วก็ใช้ตัว U ล็อกนะครับก็จะทำสลับกันก็คือ2แถวก่อหงายอีกแถวหนึ่งก่อคว่ำประมาณนี้นะครับ อันนี้เพิ่งทำได้แถว2แถว ก็เลยทำคลิปนี้ให้ชม การก่ออิฐติดเสาไม้ไม่ให้มีรอยแตก แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าพื้นฐานของเสาเนี่ยมันต้องแน่นนะครับ เสาไม้ที่เห็นเนี่ยผมเทพื้นหนา10เซนแล้วก็ฝังลงดินอีกประมาณ70เซนโครงสร้างหลังคาก็ยึดด้วยฉากอย่างดีครับ ก็ใช้วิธีการแบบนี้ เพราะว่าจะทำให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงมากที่สุดครับสำหรับใครที่อยากก่ออิฐติดเสาไม้ก็ลองใช้วิธีนี้ดู อาจจะไม่ใช้น็อตกระเบื้องก็ได้นะครับ อาจจะใช้ตะปู4นิ้ว ตอกลงไปเลยก็ได้ แต่ต้องกดลงนิดนึง แล้วก็เอาปูนโบกทับลงไป แล้วก็ก่อไปตามปกติ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนำมาแชร์ให้ฟังครับผมสำหรับคลิปแบบนี้ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผสมผสานกับการทำเกษตร เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับผม